บัวขาวก็โวยวาย นะฮะบอกว่า เขาเนี่ยที่ปรากฏว่าเขมรเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นคนไทยไม่ใช่เป็นคนเขมรก็เถียงกันไปเถียงกันมาจริงๆแล้วนะในเชิงงานสังเคราะห์ มันเป็นเรื่องของคณะกรรมการ ของทั้งสองประเทศวางข้อตกลงกันเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนชื่อไม่ได้เอาก็วางกติกามา ส่วนมากเจ้าภาพก็จะเป็นผู้กำหนดกติกาขึ้นมานะฮะแล้วก็จัดให้มีการแข่งขัน นะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกกีฬาเป็นเรื่องของการเมืองกีฬาเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับจะเป็นมวยไทยมวยเขมรที่สำคัญคือมีเป้าหมายสูงสุดในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดนตรีกวีศิลปะกีฬาดารานักร้องนักแสดงเนี่ย เป็นเครื่องมือในการสร้างความสำคัญ นะฮะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของมวยเขมร นะครับซึ่งจะมีการจัดในการแข่งขันเอเชียนเกมนะซึ่งเขมรก็จะมีการจัดมวยชนิดนี้คนไทยก็ไม่ยอม นะครับบอกว่าจะต้องเป็นมวยไทยทำไมเปลี่ยนมวยไทย เป็นมวยเขมร
ครับโอ้ถอยกลูดเลยครับชุนชิระปกตินี่เป็นประเภทเดินชนอย่างเดียว ย้ำเข้ามาเรื่อยๆเสียบเอาเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลับแล้วครับ
โอ้โหโดนเข่าเข้าไปชุดใหญ่เลยครับ
ยุติการชกครับ
โอ้โห
และนี่คือมวยคู่สุดท้ายของเราถ้าชื่นชอบส่งเสียงดังๆ
การที่ กัมพูชานะครับจัดซีเกมแล้วเอามวย เอาการต่อสู้แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะกุมขแมนะครับ
กุนขแมร์
อันนี้ก็เป็นเรื่องของละเอียดอ่อนมากเพราะเขาเป็นเจ้าภาพ นะครับแต่ว่า อย่างมวยไทยเราถ้าญี่ปุ่นนะครับไปญี่ปุ่นเขาก็ดัดแปลงจากมวยไทยเนี่ยไปเป็นมวยคีวันก็มีการห้าม ฟันศอกห้ามจับคอตีเข่านะครับก็เปลี่ยนจากมวยไทยไปเป็นมวยคีวันของญี่ปุ่นแต่ว่า กลุ่มขแมนี้นะครับจริงๆน่าจะให้ผู้ใหญ่นะครับที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานี่แหละไปเจรจาไอ้นี่มันมวยไทยนะครับถ้าคุณจะจัด เป็นกลุ่มขแมอะไรคุณน่าจะไปตัด ตัดการใช้อาวุธบางส่วนออกนะครับเพื่อให้มันไม่ทับซ้อนกันนะครับเป็นมวยกุมขแมไปนะครับอาจจะ อย่างเควันญี่ปุ่นนี่ห้ามจับคอตีเข่านะฮะอันนี้มวยกุมขแมห้ามถีบก็ <laughs> ห้ามใช้เท้าถีบอะไรหรือว่าประมาณทำนองนี้ครับน่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยไปเจรจา เอาให้แบบ หาทางออกด้วยกันทั้งคู่ครับ
พี่เห็นด้วยไหมกับการที่เราเลือกที่ว่าการที่เราเลือกจะไม่ส่งแข่งขันครั้งนี้
การที่เราจะไม่เลือก เข้าแข่งขันนี้นะฮะก็เป็นสิทธิ์ของสมาคมนะครับ คือ มันก็ทำใจลำบากเหมือนกันบางทีเพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพนะครับ ถ้าเราแอนตี้เลยเนี่ยมันจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่
ในเชิงปรากฏการณ์เขมรก็อ้างว่ามวยไทยนะฮะที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่ใช้ชื่อว่ามวยไทยจริงๆแล้วหลักฐานมาจากมวยเขมร แต่ไปสืบ นะครับค้นประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับปรากฏว่าทั้งมวยเขมรทั้งมวยไทยก็มีศิลปะ การต่อสู้ที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน นะฮะและการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกันนะฮะของมวยเขมรเนี่ย นะฮะก็ มีการถูกเผยแพร่เป็นการต่อสู้กันมีการประลองกันนะมายาวนานแต่คราวนี้ การจัดแข่งขันเอเชียนเกมนะครับที่กัมพูชาหรือเขมรเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะมีการจัดมวยเขมรขึ้นมา และจะให้มีการชกเป็นกรณีพิเศษ ในขณะที่มีรายงานว่าไทยเนี่ยก็จะไม่ยอม ส่งนักมวยเข้าไปทำการ ชก นะในการแข่งขันครั้งนี้ถ้ายังใช้ชื่อว่ามวยเขมรอ้างสิทธิ์และเป็นของเขมร นะซึ่งเขมรก็ตอบโต้มานะบอกว่าถ้าไทยไม่ส่งนะเอเชียนเกมเขาก็ไม่ส่งเหมือนกันนะเขาก็จะทำการตอบโต้แล้วก็ประท้วงประเทศไทยเหมือนกัน ก็เป็นประเด็นข้อถกเถียง นะกันมาอย่างต่อเนื่องต่อมาสื่อมวลชนต่างๆก็มีการขุดเรื่องราวมวยไทยมวยเขมรนะฮะยาวไปถึงการแข่งขันที่ฮอลลีวูด นะครับอ้างถึงจาพนมนะฮะอ้างถึงนักมวยคนสำคัญอีก จำนวนมากนะฮะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและมีการเอาภาพของคนไทยเนี่ย นักมวยไทยเนี่ยไปทำการเผยแพร่อ้างว่าเป็นมวยเขมร ต่อมาตอนนี้ก็ขุดถึงวัฒนธรรมเขมร ไม่ว่าจะเป็นโขนนะฮะไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมที่อยู่ตามนครวัดนครธมนะฮะซึ่งมีภาพคล้ายคลึงนะฮะ แล้วก็กล่าวหาว่ามีการก๊อปปี้ของประเทศไทยไปมาก็เลยเป็นกรณีพิพาท นะบนสื่อสังคมออนไลน์ แต่ยังไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานของภาครัฐว่าจะดำเนินการอย่างไร สามารถพยัคฆ์อรุณนะฮะซึ่งอดีตแชมป์โลกเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะชื่อมวยอะไรก็ไม่ใช่สำคัญ นะฮะเพราะเวลาไปชกที่ จีนไปชกที่ญี่ปุ่น เขาก็ใช้ชื่อ การแข่งขันเป็นชื่อของประเทศเขาทั้งนั้นแต่ก็ห้ามใช้ศอกห้ามใช้เข่าห้าม ใช้เท้า นะฮะซึ่งก็เป็นกติกา นะของแต่ละประเทศที่เขาจัดขึ้นมาในช่วงที่เป็นเจ้าภาพ ในการแข่งขันเอเชียนเกม นะครับ สำหรับเชิงงานสังเคราะห์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่ได้เรื่องสำคัญในใช้ชื่ออะไร แต่ประเด็นที่สำคัญการแข่งขันครั้งนี้จะสนุกมากขึ้น เพราะจากกรณีข้อพิพาท ระหว่างมวยไทย กับมวยกัมพูชา และมันจะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างมวยเขมร นะฮะซึ่งข้อห้ามของมวยเขมรเขาใช้ชื่อแปลกๆนะ ฮะ เป็นข้อห้ามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะกติกาที่เกิดขึ้นว่าห้ามทำสิ่งนั้นห้ามทำสิ่งนี้ที่เวลาชกที่จีนเนี่ยเป็นการสู้กันเขาก็มีวางกติกาว่าห้ามใช้ศอกห้ามใช้เข่าห้ามใช้เท้า ถ้าเป็นมวยสากลก็ห้ามใช้เท้าเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ นั่นเป็น สิ่งที่เกิดขึ้น บัวขาวก็โวยวาย นะฮะบอกว่า เขาเนี่ยที่ปรากฏว่าเขมรเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นคนไทยไม่ใช่เป็นคนเขมรนะก็เถียงกันไปเถียงกันมาจริงๆแล้วนะในเชิงงานสังเคราะห์ มันเป็นเรื่องของคณะกรรมการ ของทั้งสองประเทศวางข้อตกลงกันเปลี่ยนชื่อได้ไหมเปลี่ยนชื่อไม่ได้เอาก็วางกติกามา ส่วนมากเจ้าภาพก็จะเป็นผู้กำหนดกติกาขึ้นมานะฮะแล้วก็จัดให้มีการแข่งขัน นะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกกีฬาเป็นเรื่องของการเมืองกีฬาเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับจะเป็นมวยไทยมวยเขมรที่สำคัญคือมีเป้าหมายสูงสุดในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดนตรีกวีศิลปะกีฬาดารานักร้องนักแสดงเนี่ย เป็นเครื่องมือในการสร้างความสำคัญ นะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาส ก็เพราะปองเถิดของไทย